กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ พากันส้วนขี้ฝุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ส้วนขี้ฝุ่นงัวขี้ฝุ่นควายนี่แหละ ลงไปใส่ไฮ่นาเนาะ นี่ก็ใส่รถวีโก้คอยาวของบ่าวต้าแหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มสิปลูกกล้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่วนกับน้องกับเอื้อยแน่เนาะ <laughs> เอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้ล้างฮอดหน้าตา สบายดีเนาะ <laughs> ตื่นนอนมาก็พากันส้วนขี้ฝุ่นหงายง่องเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ล้างฮอดหน้าฮอดตาผู้ใดก็ได้ <laughs> บ่เห็นกุ๊บก็แข่งแดดโลดเนาะ มีแต่คนทนแดดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวต้าเองก็สิให้น้องเพิ่นอันถือกล้องให้เนาะ สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ โดย อันนี้ก็กระซ้ำนี่เฮาบ่ได้ถือลงไปติเนาะ กระซ้ำบ่ได้ถือลงไปเพิ่นว่า มา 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 มาซั่นเนาะ มาจับกล้องนี่ สิให้เพิ่นจับกล้องคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยบัดนี้ก็สิสตาร์ทรถเนาะ บ่าวต้าก็ <laughs> อึ๊บ จักหน่อยก็สิได้หันตีนมันแล้วนะ กระแจสตาร์ทเพิ่นก็เสื่องไว้คักแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปขึ้น ขึ้นไป นี่คือมือส้วนเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มือส้วนขี้ฝุ่นเนาะ <laughs> เตรียมตัว เตรียมตัว โอ้ งัวเนาะ ท่านที่ใดเต็มตะกร้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ กระเทินสิหว่านกล้าเนาะ บ่าวต้าเองก็ฮั้วก็เริ่มจะเทไปแล้ว ว่าสิหาซื้อตะนางปีใดก็บ่พอสิได้ซื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือว่าอะไร ได้อย่างเบิดอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกใส่ไฮ่ใดเนาะบัดนี้ ใส่ไฮ่นั่นบ่ ฮะ หรือว่าไฮ่นี่บ่ โอ้ ອຶບ ໂອ້ ລົດໄຖມັກເຕະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຂັບລົດລົງມາຮອດເປັນອັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ກວ່າຊິເອົາລົງມາໄດ້ກໍບືນຄັນໄຮ່ຄັນນາເກືອບລົດປີ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ແບບສັ່ງງານບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນເນາະ ຄິດວ່າຖ້າພໍ່ເພິ່ນໃຫ້ເອົາລົງທາງນັ້ນເນາະ ພໍ່ເພິ່ນບັດໃຫ້ເອົາມາໃສ່ໄຮ່ນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບັດນີ້ກໍຊິພາກັນຊວນກັນຕັກລົງ. ບໍ່ແມ່ນ ຜູ້ນັອດອັນຫະອັນນີ້ພ້ອມເດ້ເນາະ ແລ່ນທາງໄກນີ້ຮ້ອນແຕກເດ້. ຂີ້ງົວຍັງປຽກຢູ່ ມັນເລີຍໜັກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄວ ແດດແລ້ວ ແດດແລ້ວ.
มันเอ้าเฮ็ดปวกสิออกได้ เด็ด ปีที่เก้าก็ยามนี้แล้วเห็ดปวก
ยาวแต่ตอนกินออกเลย
ยังบ่ได้ออกว่าโคน
ยังหันออกว่า
เฮ้ย แม่บ่ได้ขาย
ขี้ฝุ่นนี่มันงามทนกว่าปุ๋ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปุ๋ยนี่ใส่แล้วก็สิจืดไวเนาะแต่ขี้ฝุ่นนี่ใส่ก็สินานจืด ป้าเพิ่นสิหว่านได้ทางนั้นเนาะ
วานแล้วเรา น้ำวาน
โอ้ ป้า
ลุงลงน้ำอยู่แล้ว
<laughs> ป้าเพิ่นสิสุกลุกลงน้ำเพิ่นแล้วเนาะ
ตอนนี้เราก็ยัง
<laughs>
มาปลูกบัว
โอ้ซุมเฮาก็คือบ่เอามาปลูกค่ะ ความน้ำน้อยสินะแต่ปลูกน้ำหลายนะมันสิบ่งาม
เล่าหายอยู่
เราเอาอยู่ว่าเอาหมากมันก็ได้เอาหยังมันก็ได้เอาลุง ปันเจ้าเคยปลูกหมากปีเดียว
ปลูกหมากนะออกอยู่นะแต่แบบถ้าน้ำหลายแล้วมัน สิตาย มีแต่เฮาซักใส่น้ำเค็มมันติดแล้วก็น้ำขึ้นมาหลายก็ หมดนี้
นี่
กินแบบอบเอา
ป้าตาก็มาเอา
เขาบอกไปถึงเลย
กินแล้วนี่นะ
ยิงเดี๋ยวออกไปถึง
กินน้ำหอมแล้วค่ะ
เนี่ยจะพาชื่อแต่เดี๋ยว ว่าเวลาต้อง จะว่าเอาราคาแพงที่สุดในโลก แดด
โอ้ แดดแบบอบอ้าวแห้งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวต้าคิดว่าตอนเที่ยงเนาะตอนเที่ยงตอนเพลนี่ฝนต้องตกแน่นอน ดูว่าเห็ดปวกสิออกบ่ หมอบอยสะเคลียร์ไปทางนั้นหมอบอย สะจากกองมานี่สะตัวนี้ ดึงล้นเนาะ งัวนี่บ่ธรรมดาไปพี่น้องเนาะมันขี่ปีนึงนี่ ได้ตั้งหลายรถ
อ๋อหุ่นตกหัวอ๋อออกได้ไหมนี่ ขี่มันนี่
แห้งฮ้อนแห้งเผาสะแล้ว เห็นเบิดก็ขึ้นแล้วเนาะ แดดเลย หลังจากสะลงแต่รถแล้วก็บ่แรงก็ ให้น้องๆเพิ่นมาสะทั่วให้หน้าอีกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่คือเป็นตะกร้าเนาะ เฮาก็ถ่าเฮ็ดจอบเฮ็ดได้แต่ยามเช้ากับยามแลง ยามเที่ยง
แต่นี่มันบ่เศร้า
บ่เช้าแล้วสิโตชวนขึ้นช้าเนาะ
มาบอยก็เพื่อที่ได้ก้อนหนึงละ
คือคนไม่กล้า
คิดนั่นแต่โทรศัพท์
บ่แม่น
หาเว้าอ่ะ
บ่าวต้าเองก็สวยแล้วมื้อนี้ก็เนาะยังบ่ได้ออกไปทางใดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าแหละเนาะนับมื้อเริ่มสิ แบบบ่มีเวลาไปหาเลาะ แต่ละบ้านคือแต่เก่าเลยเนาะ บ่แล้วเนาะถ้า ว่า ป้าเพิ่นสิบ่แล้วก่อนเดี๋ยวบ่าวต้าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งเพิ่นหว่านกล้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนั้น
เพื่อนั่งสมาธิ
โอ้นี่ของป้าจิต
มายัง กับสิซื้อปุ๋ยมาใส่กะปุ๋ยกะแฟงไว้พี่น้องกูมื้อนี้ สอบเท่าใดก็บ่เดี๋ยวนี้สอบ800บ่
800 1,200
ปูนสอบละ1,200พ่อแม่พี่น้อง
กากระต่าย 1,200
โอ้กากระต่ายเนาะ กากระต่าย1,200เพิ่นว่ากางอคันไทยเท่าใด900บ่
1,100
1,100พูน
จังนั้นมันเป็นบางห้านเด้
สอบละ1,000เพิ่นว่า เนาะ
เป็นบางห้านบางห้าน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลงทุนเฮ็ดนาแต่ละปี บ่แม่นสิของน้อยๆเด้อเนาะจักฝุ่นจัก ซื้อฝุ่นซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน ใครแน่แต่ฝุ่นกับฝุ่นงัวตัวเองแหละ
พอจะไป นี่ก็800
สมาชิกสีดำหน้าปีนี้ก็มีเท่านี้แหละเนาะ เอื้อยหลายคนอยู่แต่ไปไผไปลาวไว้ล่ะ
แม่บอยถามมื้อเด้เพิ่นว่าซื้อมาใส่ตะกร้าหน้างานเพิ่นว่า สอบ 1,200 กากระต่าย
โอ้มีมัดพร้อมมาจากนี่เนาะ เป็นคันสงสัยมัดครบ
ราคาก็มีเพิ่นน่ะมันมีหลายราคา
ดึงแยงลงมาเลยบ่ได้บ่บัดนี้
มันยังมัดอยู่
อันนี้มันหลายคนอยู่เนาะพากันปั๊มเลิกมาโลดสินะ
มันเปียกเด้ ยังเบิ่ง
มาซอยกันบอย เอ้ย อึดอึดอึดเออเอา มาดิ หลานนี่คักเนาะดึงขี้ฝุ่นก็ขี้จะแตกเพิ่นนะ
ไปก่อนเอ็มไปก่อน
โอ้โหหอมผมแม่พี่น้องเอ้ย หอมคักขนาด
หาแกง
เรียบร้อย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเพิ่ม เกือบซัก
น้อยก็มืออื่นก็ได้บ้านแหละ
แดดเนาะ
เก็บขึ้นก็ได้แล้วว่าตัว
เนาะยังจีสะอยู่ได้เนี่ยเนาะ ยังสิลงมาสะอยู่ป้าไว้นี่แล้วใช่ ป้านี่แล้ว โอ้ รถท่านได้ติดกำลังขึ้นวุ่นๆแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง
ชุกค่ะชุก
เนาะ บ่ค่าดอกเนาะ บ่ค่าดอกเบิ่งย่างไปชมเบิ่งป้าเบิ่งก่อนเขาเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ เพิ่นก็ลูกชายหน่อยคนคือกันเนาะเพิ่นก็ โอ้บ้านคณะเองขุดคณะเองเพิ่นก็ได้ คักแน่เลย โอ้ เพิ่นยังมีควายอยู่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า แต่ก่อนเนาะก็เอาพากันเอาควายนี่แหละไถนานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หารังเริ่มได้รถไถก็ บ่หลายปีปานใดเนาะ โอ้โห <laughs> ขุดคณะเองเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ ว่านน้ำเนาะเพิ่นมีน้ำนองภายลาย สบายดีสบายดี <laughs> สบายดีป้านคณะผู้ใดนั่นนี่เนาะผลของการได้ลูกหน่อยพ่อแม่พี่น้องถ้าเช้าไห้เช้านาก็ได้ อันนี้น่ะแซ่แล้วบ่เนี่ย แม่น
แช่แล้วผู้ยังอยู่น้อง เดี๋ยวนี้สิบ้านจ้อนตาคุกอยู่เดี๋ยวนี้นั่น
โอ้เพราะว่าถ้าเฮาว่านน้ำจังซี่นะเฮาต้องแช่อันเข่าให้แตกซะก่อนเนาะพี่น้อง แช่เข่าให้แตกซะก่อน บัดนี้พู เดี๋ยวเพิ่นก็กำลัง ตากกำลังไถแห้งคักเนาะทางนั้นบ่ได้ใส่ฮอดกุ๊บพ่อแม่พี่น้อง ว้าว ตุน <laughs> เรื่องเพิ่นก็เต้นโกโกวาให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็ เป็นลูกป้าพ่อแม่พี่น้อง กินยังนั่นกินยังนั่น ให้กินน้ำแน่ให้กินน้ำแน่ <laughs> ฮะ กินน้ำแน่กินน้ำแน่ กินมะม่วงบ่ สบายดีบ้าก่อนไหม สบายดีก่อนไหมสบายดีก่อนไหม
สบายดีกัน
นุกมือสบายดีอยู่
สบายดีเด้อ
นุกมือไว้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปอมีเจลอีกนี่
สบายดีไหม
สบายดีบ้าไว้ยันบ่ให้เมื่อนำนะ
สบายดีไหมสบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีนกมือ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 กัน
เนาะ
นกมือ
บ่ได้จักมาสั่งอันนี้เนาะโอ้ยพาลงมาก็ลงมานำอันนี้ โห แดดเอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนาะบรรยากาศทั้ง ไร่ทั้งนาของบ่อตาเองพ่อแม่พี่น้องทางนี้ก็ได้ นี่ป้าเพิ่นก็กำลัง สิหว่านก้าหว่านมุงอยู่บ่าวต้าเองก็มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็คือสิหว่านก้าคือกันแหละพ่อแม่พี่น้อง <sighs> สู้ๆเนาะ ใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้องเดือนหน้านี่ก็โอ้ยแฮง เผลอๆผู้ใดกล้ายาวเนาะมีน้ำหลายแล้วก็ได้ฮอดดำแหละ เป็นสิหว่านจอมเพิ่นว่า
สิได้ได้ละก้ากูก็ต้องมีต้องสอบ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยวะ
บ่มี
เออ
เราบ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อปุ๋ยเพิ่นว่า <laughs> ไปก็ใส่แต่ขี้ฝุ่นเนาะปุ๋ยกระสอบ 1,100 1,200 พ่อแม่พี่น้อง หามาแต่ไส โห ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอโตขึ้นเมื่อเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างแดดแฮงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นเองเนาะเพิ่นก็ <laughs> หว่านกล้าแล้วให้นั่นเพิ่นก็คือสิขึ้นเมื่อแหละเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสิเข้า 11 12 โมงแล้วเนาะแดดก็เริ่มออกมาแฮงแล้วเนาะก็มื้อนี้ก็เอาพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพ่อพี่น้องเนาะก็พาพ่อพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมบรรยากาศเนาะ วิถีชีวิตเนาะ อยู่ตามไร่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาของบ่าวต้าแล้วพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็พากันส่วนขี้ฝุ่นเนาะลงมาใส่ตะกร้าพ่อพี่น้องมื้ออื่นก็คือสิได้หว่านกล้าเนาะตกกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้ออื่นนี่ก็ได้ แต่ก็แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่คอยเข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวต้าเนาะแต่ต้นเสมอมาพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี